จ้า
ใส่เบิ่งเข้ามาเบิ่งใกล้ๆเบิ่ง
ว่า ว่าอ่ะ
ถอดออกได้แล้ว
ปวด
แม่นหมอเพิ่นให้บ่เดี๋ยวนี้
หมออะไร
หมอไสให้
หมออยู่อุดร
หมออยู่อุดร
จ้า โอนให้เพราะว่าสั่งเฮ็ดไว้
เนี่ยจะไปอุดรตอนไหนจะค่อยสิได้
ฮะ
จะไปอุดรตอนไหนจะค่อยสิได้
ไปมาแล้วไปกับพี่ชวนแต่หนูไปอัดแผ่นอัดเสียง
มันจะไปอัดเสียง
จ้า
มันคือบ่ใส่แต่พุ่นคั่นเพิ่นเอาให้คั่นว่าซั่น
เอาใส่ตอนนั้นบ่ได้เพราะว่าแขวหนูเพิ่งไอ้เฮ็ดให้มันไอ้เนี่ย ต่อจนมันบินแล้วเฮ็ดให้มันชิดกันไหมล่ะ
โอ้ ไว้พี่น้องเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นก็เลยถามว่าเดี๋ยวเอามาแต่ไสบ่
มาแต่กับหมออะไรนะ
แล้วก็หมอปวดแขวว่าซั่นบ่
ปวดเพราะว่า
จะเอาใส่เองบ่ตัวนี้
จ้า
จะเอาใส่เอง
จ้า
ใส่เองก็ถอดเองได้ตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไง
ฮะ
ไม่ได้มันใส่มันใส่ยาก
มันใส่ยาก
ไม่คิดจักหามองหา
ค้อนกับซิวนั่นตัว ค้อนกับซิวนั่นตัวเอาออก
เพราะว่า ว่าอยากฟันอยู่มือมันไม่รู้กระสิงเลยจ้ะ
ฮะ
เพราะมันเพื่อจะหาหลองลงได้
ไว้
ปวด เดี๋ยว
หาร่องลงได้แล้วเจ้าไปใส่มันเจ็บบ่ มันบ่แม่นว่าสิใส่ได้กันง่ายๆเดะ ว่าซั่นหมอเขาสิมีโรงพยาบาลไปเฮ็ดหยังเจ้าถือมาล้างแอลกอฮอล์อย่างดี
เห็น
เฮ็ดอย่างดีพู้นเดะเขาจะค่อยซ้ำสิเอาใส่เจ้าได้เจ้ารู้บ่นี่เจ้าเอามาใส่เอง นี่ถอด
แฟชั่นแบบอย่างมันไปใส่ มันได้
นี่
หมอจัดให้มันจะเป็นได้
ถอดออกเด้อเดี๋ยวเปิดเบิ่งชัดๆเบิ่ง นั่น ดัดแฟชั่นเพิ่นเอาให้ ให้เบิ่งล่ะโอ้ยหาร่องลงนี่บัดที่นี่แขวห่างแล้วบาดนี้เฮ็ดแนวนี้แขวสิห่างได้นี่
เออแม่มันทันได้เข้ากับหมู่ว่าที่เพิ่นให้เบิ่งเนี่ยจ้ะ
เออ เห็นบ่นอนปวดแขวอีบ่โดนปวดแขวมีคนตายเพราะเหล็กดัดฟันแหน่สิบอกไว้ก่อน
แล้วเหนียวเหงื่อ
มันบ่ได้หนีบเนื้อมันเป็นบาดพยัก มันอยู่บาดพยักอยู่บ่
เกี่ยวหยัง
โอ้ย เหล็กมันบ่สะอาดเนาะเหล็กมันบ่สะอาด
มันบ่มีสนิม
ถ้าเหล็กมันสะอาดมันบ่สิอันนี้ยากเหล็กบ่สะอาดรู้ว่าเป็นหยังคือเหล็กบ่สะอาด
ขึ้นไป
ขนาดหมอเขายังแช่น้ำเกลือใส่แอลกอฮอล์เพื่อสิใส่ให้เจ้าได้
ได้บ่
จะแม่นบ่ล่ะ ใส่ให้เจ้าได้เขาก็ไปเทียบเอาเขามางัดเข้าอย่างดีพู้น เจ้ามาเฮ็ดจั่งซี้มันสิได้ เข้าใจบ่ที่ถาม
ตามความเครื่องมือเขาแน่กับยาสูบยาม่วนนะจ้ะ
พี่ชอนให้มา1,000เบิดแล้วบ่
ใส่หนี้มันหมดนี่
ฮ้วยคือมีหนี้มีสินคือ
งานเนาะ ก็ติดหนี้มัน
ถอดออกได้แขวถอดออกเด้
แล้วมีท่อนเท่านี้ ได้ของ
ยินบ่ล่ะ ถอดออกได้แข้ว
หนูว่าหนูสิถอดล่ะเดี๋ยวหนูเบิ่งมันสิปวดโดนปานใด
เออถอดออกมื้อแลงอย่ามื้อแลงอย่าให้เห็น
ว่าเราก็ปวด ข้อยก็ปวด วันนี้นัดกัน ว่าสิถอด
เออคัน
นัดได้ถอดแล้วเพราะว่าหมอ มันก็จัดไว้เอาบอกเนี่ย
ถอดออกถ้าถอดออกมื้อแลงจั่งค่อยเอาเงินไปกินข้าว
ปวดจักหน่อยนะ
มื้อแลงค่อยมาเบิ่งกันเทื่ออีกเทื่อหนึ่ง
เอาตอนนี้เนาะ
ตอนนี้จั่งใดบ่มีเงิน
กินเขายังปวดอยู่ เชื่อว่าอย่าสิถอดเคยบอกว่าถอดสิถอดสิถอด
คันหยังเป็นคันหยังบัดนี้โอ้ยจักอิหยังเป็นอิหยังเฮ็ดให้ดีดีก็เฮ็ดเล่นไปเบิดแล้ว เบิ่งติล่ะ
ใส่
เอ้าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมรับฟังรับเบิ่ง
เอาเงินกินของเลยจ้า
เนาะ เออให้เงินกินข้าว
มันเนี่ย
เนาะ โอเคครับสวัสดีครับ